สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test แบตเตอรี่ของ DCA ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็ได้ทำการ test ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ใหม่ในการ test นะครับ ก็จะเป็นพัดลมเทอร์โบเจ็ตนะครับ ตัวนี้ก็จะกินกระแสค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test แบตเตอรี่ตัวนี้ใหม่นะครับ ว่าจะกินกระแสประมาณไหน แล้วก็โวลต์จะตกประมาณไหนนะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 21 โวลต์นะครับ ซึ่งแต่ละเซลล์ก็จะ diff อยู่ประมาณ 0.03 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา test เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ 13-14 แอมป์นะครับ โวลต์ตกลงมาอยู่ประมาณ 3.8 3.9 นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกียร์2นะครับ เกียร์2ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ 24-25 แอมป์นะครับ ตอนนี้โวลต์ตกลงมาอยู่ 3.4 นะครับ กว่าๆนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับ กระแสประมาณนี้ก็จะเป็นพวกเลื่อยวงเดือนหรือจะเป็นเครื่องหินเจียนะครับ ซึ่งมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบตขนาดเล็ก 2 แอมป์เท่านั้นนะครับ ใช้ได้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับ ส่วนเกียร์3นะครับผมจะ test แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าการกินกระแสเนี่ยค่อนข้างโหดมากนะครับ อยู่ที่ 50 แอมป์กว่าๆนะครับ แล้วก็โวลต์ตกลงมาอยู่ประมาณ 3 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตตัวเล็ก 2 แอมป์เท่านั้นนะครับ ถ้าหากจะใช้งานแบบโหดๆแบบนี้ก็แนะนำเป็น 4 แอมป์ 2P ดีกว่านะครับ พอเราใช้แบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ แต่ละเซลล์เนี่ยก็จะ diff อยู่ประมาณ 0.002 001 มิลลิโวลต์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ